เฮ้ยพีเห็นน้ำตาไหลมาตั้งนานแล้วเนี่ยทำอะไรอยู่อะ
ตัดใจไง
ตัดใจ
เออ
มีคนให้ตัดด้วยเหรอ
มีดิก็ตัดใจที่พี่ซุปตาไง
อ๋อซิตี้ตาสิบสองกุมภานี้ใช่ไหม
ใช่ที่เป็นคอนเสิร์ตฟรี้อ่ะ
โอ คอนเสิร์ตฟรีลานลานเนโรซี
เออ ใช่ใช่อันนั้นแหละเว้ย
โอ้โหเฮ้ยต้องมาแล้วแหละเฮ้ยแล้วทำไมถึงแบบมีทั้งเต็มดวงทั้งครึ่งดวงวะสวยดีอะ
เออ ก็คือเต็มดวงอะสำหรับคนมีคู่เว้ยแต่ว่าอย่างแกอะคนโสดก็เอาครึ่งดวงมันก็พอแล้ว
อ๋อ เจ็บว่ะพูดอย่างนี้เฮ้ย
เออ
พูดเรื่องคู่เนี่ยมียังวะ
มีอะไรไม่มี
ไม่มีจริงดิจริงเหรอ
จริง เออ
เฮ้ยเห็นโพสต์ status อะไรเหงาเงาอะไรนั่นน่ะ
อ๋อไอคนเหงาอะไรอะนะ
เออนั่นแหละว่าไงนะ
โปรโมทไงก็คนเหงาอ่ะมันคือเราอยู่ทีมคนเหงาเว้ยก็ประมาณว่า
เออเออคน อ่า
เหงาเออจบไหม
เหงาเฮ้ยไม่ลองเล่า status มาดี ยังจำไม่ได้เหงาอะไรนะเหงา
พูดว่ะ เหงาแต่คงทำได้แค่รอจนกว่าใครจนกว่าเธอคนนั้นจะเดินเข้ามา
โอ้โหโคตรเสี่ยวเลยแล้วคนที่วิ่งเข้ามาฮะ
ไม่มีมุกอะไรเนี่ยเลิกเถอะ
โอเคเออจบจบเฮ้ยว่าแต่
พอพอ
<laughs> ยังไม่เคยมีแฟนใช่ไหม
แล้วไง
ก็แสดงว่ายังไม่เคยอะดิ
อะไรวะ
แบบนั้นน่ะ
อะไร
เคยแบบ อืม
เออ
ไม่เคยเลยเหรอเฮ้ยของแบบนี้มันต้องลองบ้างสักครั้งเว้ยนี่มหาลัยแล้วนะเว้ย
พอเหอะเราว่าอย่าเลย
ไป
มันจะดีเหรอวะ
หนึ่งสองสาม
บีมแกรู้ข่าวที่ไอ้เป็นแฟนกับไอ้ตัวปะวะ
เฮ้ยเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ใช่แกคือแบบ มันเพิ่งเป็นแฟนกันเมื่อสองวันที่แล้วเองแก ตกข่าวมาก
เฮ้ย เจอกันได้ไงวะ
ก็ไองานนั้นไงงานคอนเสิร์ตอินซอมเนียแก
อ๋อ โหไม่น่าเชื่อเลยไปคอนเสิร์ตแล้วได้แฟนเนาะ
ใช่แกคือแบบ สายฟ้าฟาดมาก
แล้ว อย่างนี้กลุ่มเราก็ เหลือแค่แกกับเราอยู่ที่โสดอะ
ฉันก็ไม่ได้อยากโสดไหมแกเออบีมทำไมแกถึงไม่มีแฟนวะ
ก็ ยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะ แบบคือเราก็ จริงๆก็เฉยๆนะก็ รู้สึกว่าถ้ามีก็อยากจะคบกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากรักๆเลิกๆแบบวัยรุ่นสมัยเนี้ย
แกเราอายุกันเท่าไหร่เองถ้าคบคบเลิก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 ไม่ได้มีโอกาสเลือกไงแกบีม
บ้าเหรอ
แล้วแกมีคนคุยอยู่ด้วยปะวะตอนนี้
ก็ไม่มีนะ
บีมหาได้แล้วแกก่อนอายุจะขึ้นเลขสองแกต้องมีแฟนก่อนหนึ่งคนนะเว้ย
เอ๊ะจะพยายามนะคะ
ได้แล้ว ประมาณกี่นาทีอะ
แค่วันนี้เคมีโคตรยาก
เออยากจริงแก อะไร enantiomer อะไรสักอย่าง
เออเรา เราไม่เข้าใจสักอันเลยอะแบบทำการบ้านก็ไม่ได้อะ
จริงเออใช่การบ้านยังไม่เคยทำเลยอะฉันว่าจะรีบกลับบ้านไปทำงานบ้าน
อ้าว จะไปแล้วเหรอ
เฮ้ยแกอยู่คนเดียวได้ปะ เฮ้ยต้องรีบกลับจริงๆไม่งั้นไม่ทัน midterm แล้ว
อ๋อ
ไปก่อนนะ
โอเคโอเค
บาย
บาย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 
สวัสดีครับขอนั่งได้ก่อนได้ไหม
ได้
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
นี่งานที่เราต้องทำนะเว้ย
นั่นดิ
เฮ้ยสวัสดีว่ะ
เยอะโคตร เฮ้ยสวัสดี
มีอะไรจะโม้
สวัสดี
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เรามีแฟนแล้วนะเว้ย
จริงวะ เฮ้ยมีแฟนแล้ว
เฮ้ย เจ๋งสัตว์รัสเซีย
เออ
โอ้โหยังไม่ถึงวันนี่หัวใจเต็มดวงเลยเหรอวะ
อุ้ย เออน่ามันก็เหมือนเหมือนกันแหละ
โอ้โห
โอ้
เจ๋งเสิร์ช
เจ๋งสัตว์ระวังทำหญิงท้องนะเว้ย
ไม่หรอกว่ะคือเราอะเป็นคนที่เก็บผู้หญิงเว้ยไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
โอ้โหเป็นคนเรียบร้อย
เออ
ระวังไว้เถอะเออว่าแต่ แบบนี้มันต้องไปฝึกวิทยายุทธแล้วเว้ย
เออ มันแบบต้องลองนะเว้ย
อืม
สักครั้ง
อะไรวะ
วิทยายุทธนะวิทยายุทธ
ไม่ดีหรอก
เออวิทยายุทธ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่ใช่ยุทธอะไร
แข็งอึดทนนาน
เออ
เฮ้ย ไม่เอา
เฮ้ยลองสักครั้งก็จะติดใจ
เฮ้ย ดีเว้ยใครๆเขาก็ลองกันนะก่อนเจอของจริงมันต้องไปผ่านศึกเล็กศึกน้อยมาก่อน
เออ
จะดีเหรอวะ
ดีเว้ย
ดีเว้ย
เออเออก็ได้
งั้นเดี๋ยวแกไปซื้อถุงยางก่อนเลย
อืม
เออ
ห้ามหญิงท้องใช่ปะป้องกันไว้ดีที่สุดเว้ย
เออก็ได้วะได้ได้
ใช่เว้ย
เฮ้ยแกวันนั้นได้ไปบริจาคเลือดหรือเปล่า
อ๋อ เลือดเราไม่ผ่านอ่ะ
เฮ้ยเป็นอะไรปะวะบอกได้นะ
ไม่ได้เป็นไรหรอกเราแค่นอนน้อยอ่ะ
ขอโทษนะครับ ผลเลือดของคุณยังเป็นบวกนะครับ
คิดว่าจะซื้อมาไหมวะ
ไม่ซื้อหรอก
เออ ว่าไงซื้อมาปะ
ซื้อซื้อมาเปล่า
ไม่ได้ซื้ออ่ะคือพี่เขามองเราแปลกๆไม่กล้า
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครั้งเดียว
เออ
ไม่ติดหรอก
ไป
เออคงไม่ได้หรอก
ไปกันเลย
ไปกันเลยปะ
ไปก็ได้
ปะ